สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้เอาแนวโจทย์เศษส่วนมาฝากน้องๆนะคะ เจอแนวโจทย์แบบนี้ต้องรู้ลำดับในการคิดนะคะ ก่อนอื่นถ้าน้องเจอเป็นลักษณะของจำนวนคละแนะนำทำเป็นเศษเกินกันก่อนดีกว่านะคะ มาเลยค่ะ 6 5 30 30บวก4ตรงนี้ได้เป็น34ส่วน5คูณกับ8 1 8บวก7เป็น15ส่วน8แล้วก็ลบกับ10คูณ4 40 40บวก2ตรงนี้ได้42ส่วน10หารกับ20คูณ2ได้40บวก9ได้เป็น49ส่วน20เมื่อทำทุกตัวเป็นเศษเกินเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ถ้าน้องไปเจอกรณีที่ไม่มีวงเล็บแบบนี้นะคะลำดับแรกน้องๆจะต้องทำการคูณการหารก่อน นะคะ ถ้าไม่มีวงเล็บโดยทำจาก ซ้าย ไปขวา นะคะ ฉะนั้นจากข้อนี้นะคะ มีคูณมีหารให้น้องๆจัดการคูณ2ก้อนหน้าตรงนี้ก่อน แล้วก็จัดการหาร ตรงนี้ก่อน แล้วสุดท้ายค่อยเอาผลลัพธ์ทั้ง2ก้อนนี้มา ลบกัน นะคะ แล้วก็นำผลลัพธ์ที่ได้จากการคูณการหารนะคะ มาลบกัน นะคะ งั้นก่อนอื่น มากรณีนี้ก่อนเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ พี่ขอแยกคิดมานะคะ34ส่วน5คูณกับ15ส่วน8ตรงนี้นะคะ เราก็จัดการตัดเลย5 1 5 5 35 8กับ34พี่เอาแม่2ตัด2 4 8 2ตัด34ได้17หมดแล้วก็เศษคูณเศษได้51นะคะ17คูณ3ได้51 4คูณ1ได้4รอไว้ก่อน นี่คือก้อนแรกนะคะ จากนั้น ก้อนนี้ต่อเลย นะคะ42ส่วน10หารกับ49ส่วน20พี่แยกคิดตรงนี้เลย42ส่วน10เปลี่ยนหารพี่ขอเปลี่ยนหารเลยนะคะเปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษ เป็นส่วนกลายเป็น20ส่วน49แล้วน้องก็ตัดเหมือนเดิม นะคะตรงนี้10ตัดเลย10 1 10 12 20 42กับ49ตรงนี้พี่เอาแม่7ตัด7 6 42 7 7 49หมดแล้วก็เศษคูณเศษ6 2 12ค่ะ7 1 7ได้แล้วนะคะทำการคูณการหารเสร็จเรียบร้อยแล้วจากนั้นนำผลลัพธ์ทั้งสองนี้มาลบกันเป็นคำตอบสุดท้ายเลยนะคะมาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ51ส่วน4ลบกับ12ส่วน7น้องๆก็ทำส่วนให้เท่ากัน นะคะ ตรงนี้ก็ ครนคือ 28 พี่ใช้หลักการคูณไขว้เลยนะคะ 51 คูณ 7 ตรงนี้ได้ 357 12 คูณ 4 48 แล้วก็ 7 คูณ 4 ส่วนทั้งหมดด้วย 28 นะคะทำส่วนเท่ากันเรียบร้อยนะคะ 357 ลบ 48 ตรงนี้ได้ 309 ส่วน 28 แล้วน้องทำเป็น จำนวนคละนะคะ 28 คูณ 11 นะคะ ได้ 308 เหลือเศษ 1 ส่วน 28 เรียบร้อยเลยค่ะ ข้อนี้นะคะ น้องๆ ลองไปฝึกแนวโจทย์แบบนี้กันดูนะคะ ฝากไว้เท่านี้เลยค่ะ